อนแท้วะ
ไปไสครับ
ไปซื้อผ้า
เอ้า ย่างไปบ่
แม่น
อืมเอาจั่งซี้สู ไปมานะ บ่ พยายามมาอยู่แม่นบ่
บ่
บ่อยู่แม่นบ่แม่ฝนก็บ่อยู่
ไม่อยู่
อยากกูบ่อยู่เว้ยเอาจั่งซี้ดีกว่า ไปซื้อผ้านี่ เดี๋ยวอ้ายสิ ไปซื้อให้ สูงก็ได้ สูงความสูงก็ได้ จะเมตร จะเซ็ต ร้อยแปดสิบ
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบสี่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ เอวเอวส่วนไหนเนาะเอวก็ได้เอวเอวก็ได้
ยี่แปด
ยี่สิบแปด ช่วยได้หน้าอกก็ได้
สาม สามหก
สามหกอืม ไม่กี่บาทหรอกเอาแค่สี่จ้ะ เดี๋ยว ไอ้พี่ไปซื้อให้
อ้ายคือใจดีแท้
อืม เนี่ยเนาะ มื้อนี้อะไรเงินเมียมา อย่าบอกอย่าบอกง่ายนะ นะ ให้พี่ให้นะ เออเอาผ้าชุดไหนเดี๋ยวแอบแอบไว้เนาะเดี๋ยวรถมาพอดี อืม ที่ ไอ้ไหลเงินเมียมา อุ่นชั้นนี้เนี่ย เมื่อหนาแพงหรอกไอ้เบิ่งแล้วอย่างจริงอ่ะ ตัวละพันกว่าบาท เห็นไหม จะดีไหม
เอาอ้ายคือใจดีแท้
อุ้ยใจดีแล้วเนาะ
เอาเอาเงินน้องไปซื้อให้
ฮะ
เอาเงินน้องไปซื้อ
เอาบอกเงินได้บ่
เอาน้องเงินน้องนี่แหละ
โอ้ ฉบับที่พอดื้อ
ก็พอก็ซื้อผ้าอนามัย
ฮะ
ก็ผ้าอนามัย
ผ้าอนามัย โมเดลนะ ราคาใกล้ๆเด้อ อ่ะเงิน
เอา
ถือถือถือ
เอา
ไปไปไป
เอา
กูอายคนไป
เอา
นี่ไป
เอาไอ้หมูใส่ว่าสิบอกว่าซื้อให้
เออไปกูเปลี่ยนใจแล้ว
โอ๊ย
วางเสื้อผ้าห้ามอย่าวางดีมั้ง ผ้ามันไหม บอกพ่อไม่ชื่อรถ เกิดไปละ
แม่เอ้ยร้านค้าก็ปิดย่างกลับฮ้อนก็ฮ้อน เลาคืออยู่ไกลแท้วะร้านค้าก็มีร้านเดียว โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะมีฮอดโคกมีฮอดโคกควายเลย
เป็นไงล่ะได้บ่ผ้า
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
ครับครับ เป็นไงล่ะได้บ่
อุ๊ยอ้ายร้านค้าปิดบ่ได้
ราคาปิด เอาจั่งซี้ อ้ายจะบอกวิธีเด้อ เห็นกาบกล้วยบ่ เออ ง่าออกกาบกล้วยปาดปาดได้พอดี งัดเลยบัดนี้เด้อบาดนี้มือไม่ใช่เอากาวทาข้างก็ได้กระดาษกาวนะติดแล้วก็ดึงพวกเลยเด้อแต่
อ่า โอ้ยลาวสู่บ้านนี่ข้อยข้อยเฮ็ดทุกทิศทุกแดน ได้ โอ้มีมะม่วงด้วย หาซอกมะม่วง อ้าวคือสูงแท้กูบ่ได้กินแต่มื้อนี้นะ
ใส่ล่ะได้แล้วบ่
บ่ได้ ย่างไปบ่ไกลร้านค้าก็ปิด
บ่ได้แล้วเอาเงินมาส่งเอื้อย โอ้ใส่ไปซื้อส่ำนี้นึงก็บ่ได้อ้าอิหยัง น้องนี่ก็ได้
ได้เวลา จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
บ่ได้
อย่ามาหัวขวัญ
ย่างไปบ่ไกลร้านค้าก็ปิด
เออบ่ ค่าปีดเมื่อยบ่ล่ะอีหล่า
ก็เมื่อแล้วตั่ว
อืม จับเสีย ได้เวลา
ไม่หยัง เว้าอีหยัง เว้าไม่หยังเมื่อกี้น่ะ
ไม่ได้ว่าหยัง
เจ้าไปหยังเจ้าไปหยังน้ำน้องคอย บ่
น้อยเจ้าบ่
น้องคอยอันนี้น่ะเจ้าไปหยังเมื่อกี้น่ะฮะเจ้าไปหยังเจ้าเฮ็ดหยัง
เออ บ่ได้เฮ็ดหยัง
มาตัวนี่เด้
บ่ข่อยว่ามันบ่แม่นน้อยเจ้าเออเออเออ
โอ้ น้องคอยได้นี่น่ะ
พอแล้วจ้าบ่ยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้จื้อไว้เด้อเจ้าเด้อ
จ้า
ไปแล้ว
นี่อยากจับกูได้แค่นั้นกลับก่อนบัดนี้